ครับสวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทรัพย์สวยๆอีกแปลงหนึ่งนะทรัพย์สวยๆอีกแปลงหนึ่งมีเสน่ห์มากแปลงนี้ครับ จตุโชคซอยสี่ออกสุขาภิบาลห้าออกวงแหวนเลียบกาญจนาขึ้นใกล้ทางด่วน นะฮะจตุโชคดาวคะนองได้เส้นนี้ครับ จตุโชคซอยสี่ที่ดินถมแล้วสองไร่ครับ มีรั้วรอบขอบชิดถมลูกรังสเปคครับขายไม่แพงแวดล้อมถนนกว้างนะฮะ พื้นที่สีได้รั้วรอบขอบชิดแปลงนี้ขายไม่แพงครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 โทรหาผมได้เลยครับ นะ นะฮะโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ตอนนี้พาทีมงานมาลงพื้นที่นะครับ พี่แดงนะครับพี่แดงครับอ่า
สวัสดีค่ะ
โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ
ครับผม
สถานที่จริงครับ ถมแล้วรั้วรอบขอบชิดครับถมแล้วรั้วรอบขอบชิดครับ ถมลูกรังด้วยครับรั้วสเต โครงสร้างของรั้วนะครับคานหนาครับ ปรีคาสนะครับสี่รอบทิศทางเลยครับสี่ด้าน นะฮะ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับแปลงนี้ครับ แวดล้อมนะฮะเป็นตึกเป็นออฟฟิศโมเดิร์นอยู่อาศัยรถใหญ่เข้าออกได้ครับ จตุโชคซอยสี่ออกสุขาภิบาลห้าวัชรพลได้ครับแปลงนี้ ถมแล้วถมด้วยลูกรังด้วยครับนะศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองเหมาะทำโกดังออฟฟิศสำนักงานรถใหญ่เข้าออกได้นะครับพื้นที่สองไร่พอดีกว้างห้าสิบสองลึกหกสิบเมตรครับ กำลังเปลี่ยนแปลงครับซอยนี้ ฝั่งนู้นจะเห็นทางด่วนนะฮะ ไปจตุโชคดาวคะนองครับนะฮะสุขาภิบาลห้า ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองลง ดูคลิปดู YouTube ดูเพจผมได้เลยครับติดต่อติดตาม ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ